วันนี้ครับกับงานเคลือบแก้วกราฟินของ Cerakote รับประกัน ห้า ปี คันนี้ของน้องกุ๊กนะครับ ต้องขอโทษน้องกุ๊กด้วยตอนขั้นตอนแรกนะครับ ที่รถมาถึงพี่เอ็มไม่ได้ถ่ายไว้เลย ตั้งแต่การล้างขจัดคราบตามซอกตามขอบต่างๆนะครับ หรือว่าการขัดสีต่างๆเนี่ยพี่เอ็มยุ่งงานมากเลย วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายไว้เลยนะครับ แต่ว่ามีรูปที่น้องเขาถ่ายรายงานมาก็คือ มันมีคราบน้ำครับ ตามที่เห็นเลยตามขอบคานหลังคาอย่างเงี้ย หรือว่าตามกระจกอะไรพวกเนี้ยมันมีคราบน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งจะเจอบ่อยๆมากเลยสำหรับรถที่ใช้ในบ้านสวนนะครับ อาจจะเป็นพวกน้ำที่เราใช้ด้วยนะครับ แล้วก็สารเคมีจากยาฆ่าแมลงต่างๆเนี่ยอืมอันเนี้ยเราก็เลยต้องเก็บกันหลายรอบนิดนึงนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเก็บคราบน้ำอยู่ทั้งหมดต้องสามรอบนะครับ กว่าจะได้เข้าห้องเคลือบแก้ว ซึ่งวันนี้น้องกุ๊กเลือกใช้แบรนด์ Cerakote จากอเมริกานะครับ ตัวนี้เป็นกราฟินแท้ สิบ เอช ครับผม Cerakote เนี่ยเป็นแบรนด์ของอเมริกาซึ่งทำเรื่องของสารเคลือบอาวุธปืนหรืออาวุธยุทโธปกรณ์มานานมากแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ไว้ใจที่จะใช้แบรนด์นี้ในการบริการลูกค้าด้วยนะครับ ข้อดีคือเป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะครับที่มี อาร์ จี โอ นั่นก็คือทำให้ผิวรถเนี่ย เกิดเป็นตัวนำไฟฟ้านะครับ ในรถยนต์เราเนี่ยมันจะมีการต่อขั้วกราวของแบตเตอรี่เนี่ยลงกับตัวถังอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการที่ ผิวรถเป็นตัวนำไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยเป็นประจุลบ ซึ่งต้องบอกว่าในอากาศของเราเนี่ยนะครับ มันก็มีทั้งฝุ่นที่เป็นประจุบวกและเป็นประจุลบ ดังนั้นเนี่ยการที่เคลือบไปแล้วแล้วผิวรถเป็นประจุลบเนี่ยทำให้ฝุ่นที่เหลือจับรถได้เนี่ยก็เป็นฝุ่นประจุบวกครับผม แล้วมันสำคัญยังไงใช่ไหมพูดมาตั้งนาน คือมันจะทำให้ฝุ่นมันจับน้อยลงนะครับ แล้วก็ลดการเกิดคราบเกิดอะไรต่างๆ ตามที่เราเห็นเมื่อต้นคลิปเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการดูแลรถก็จะเป็นเรื่องง่ายมากขึ้น รถมันก็จะโทรมช้านะครับ มันจะทำให้รถเราเนี่ยสวยได้นาน ในส่วนของการลงน้ำยาเนี่ยเราก็จะลงจนน้ำยาหมดขวดเลยนะครับ เอาแบบให้ฉ่ำๆหนาๆกันไปเลย ซึ่งสำหรับรถไซส์ใหญ่แบบเนี้ย อย่าง Fortuner อย่างเงี้ย ลงทั้งหมดหมดขวดได้ประมาณสองรอบครึ่งนะครับ ก็หมดขวดจนหยดสุดท้ายเลย เราก็เริ่มลงกันช่วงบ่ายแล้วนะครับ ช่วงบ่ายก็ลงไปรอบหนึ่ง ต้องเว้นอีกสองชั่วโมง ถึงจะลงรอบสองได้ แล้วก็ต้องเว้นอีกสองชั่วโมง นี่ก็ปาเข้าไปติดค่ำครับ ก็ต้องขอบคุณทีมงานใจสู้ของเราด้วยนะครับ ที่ลุยกันเต็มที่
หมดแล้วครับหนึ่งขวดจนหยดสุดท้ายกราฟิน
หลังจากที่เมื่อคืนเราลงกราฟินจนหมดขวดเรียบร้อยนะเราก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ ผ่านไป สิบสอง ชั่วโมงผิวรถดูฉ่ำดูมีมิติ ดูมีความแวววาวขึ้นเยอะเลย ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวพอส่งมอบงานให้น้องกุ๊กออกไปทุกๆหกเดือนเราก็จะคอยโทรเตือนให้เข้ามา service นะครับ เพราะว่าการ service เนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการปกป้องของผิวกราฟินด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องกุ๊กมากๆเลยนะครับ ที่ไว้ใจให้เราได้ดูแล ขอบคุณครับ